ฮัลโหลครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ช่อง ARMZEEXD นะครับผมวันนี้ผมก็ จะมา เปิดไข่200 ฟองนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ ไปแอบเล่นมา ไปแอบฟาร์มมาด้วยก็ได้กระต่ายมา3ตัวแล้วว่ะ ทำไมหรอ ก็ drop ง่ายอ่ะ นี่เลยโชว์ก่อน เพิ่งอีโวมา แล้วก็ได้ buff ลดเงินมาด้วยไม่รู้ว่าดีเปล่าคนดู มาเรามาเปิดไข่กันดีกว่า ออินเลย200มาดูกันดีว่าจะได้ไหม ก็หลังจากนี้ผมขอเล่นคลิปนะคนดูเดี๋ยวมันจะยาวไป ไปรับชมกันเลย คนดูตัวละครมา1ตัวแล้วไปดูต่อ เฮ้ย เอา ตัวรับมาเฉยเลย ก็ไม่เกลือนะก็ไปดูกันต่อครับคนดู ไป ตอนนี้เราก็สุ่มเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะคนดูไป โอเคเราก็ได้กระต่ายมาเพิ่ม1ตัวนะ นี่ ก็ มาดูกัน ว่าได้กี่รีโลนะไปดูดิ200ฟอง เอ้ยได้29โลก็ถือว่าไม่เกลือนะ ก็ เดี๋ยวหาตัวสุ่มกันเอาเป็น S แล้วกัน ไปสุ่มไปก็ สำหรับตอนนี้ผมขอเล่นคลิปนะคนดูเดี๋ยวมันยาวไปได้บิดมา เพิ่มระยะ25ไปรับชมกันเลยครับ เรียบร้อยครับผมโลสุดท้ายแล้ว เกลือนะครับ เรียบร้อย ได้บัฟอะไรมาไม่รู้อ่านไม่ออก ไป ครับคนดู เราไปลองหา โกจิต้ากันเลยดีกว่านะครับ ผมขาดโกจิต้ากับยูตะ แต่ ยูตะหาไม่ได้แล้วอ่ะ น่าเสียดาย ไปครับผม เรามาลงโกจิต้ากันเลยดีกว่า ผมต้องขออภัยด้วยนะครับคุณดู ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลย เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ ไปเจอกันในเกมครับผม ไป โอเค ตอนนี้ผมก็ตัดมาในเกมละ มาครับผม ก็น่าจะผ่านชิวๆแล้ว ไม่น่ายากเท่าไหร่ แล้วก็อัพโกโจไป ก็โกโจผมเป็น buff ไอ้นี่นะ buff ลดเงินสีรุ้งอ่ะ ผมไม่รู้มันอ่านว่า buff อะไรเหมือนกัน ก็ ไม่มีอะไรครับ ก็รอมันตีจบ มาดูของรางวัลว่าได้อะไรบ้างนะครับผม เรียบร้อยก็เคลียร์อย่างชิวๆนะ ด่านก็ไม่ยากหรอกง่าย นี่ไง จบแล้ว มาดูว่าจะได้ไหม โอเค ตาแรกเกลือไป มา ตาที่สอง ไปแล้วก็อัพตัวไป ปึ๊บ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  ก็ ผ่านชิวๆแหละ ด่านมันง่ายอะเนาะ นี่ไงบอสมาแล้ว ตีบอสไป บอสก็ตายไป ไม่มีอะไรมากครับ ก็รอมันจบนะ โอเค จบแล้ว ดูซิได้ไหม โอเค ไม่ได้เกลือ เรียบร้อยครับ ตาท้าย เราก็อัพโกโจไป ก็ไม่มีอะไรครับ ก็รอจบเหมือนเดิม ง่ายๆอะ limit break ผมก็ยังไม่ได้ทำเลย คนอื่นเขาทำตัน100หมดแล้วผมยังไม่ถึง100เลย มัน drop ยากอะด็อกเตอร์อะผมลง challenge อะลงโคตรเยอะอะแม่งไม่ drop ให้ผมได้ไงจบแล้ว มาหน่อยโกจิโอเดี๋ยวเพาะเกลือโกจิต้ากู ไปแล้วไปครับคนดูเจอกันในเกม โอเคครับ อันนี้ก็ตัดมาในเกมละ รอมันโหลดแป๊บนึง โอเค มาละ ไปครับ เราก็ไปปิดคลิปกันเลยดีกว่า มา หาที่ปิดคลิปก่อน ปิดตรงนี้ก็ได้ สวยดี ก็นะครับ ผมถ้าดีขึ้นก็จะกลับมาทำคลิปเกมนี้บ่อยๆแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้เรามาดูผลประกอบการกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ มาดูในคลังกันหน่อย ก็ได้กระต่ายเพิ่มมานะครับผมตัวหนึ่ง จาก 3 ตัวเป็น 4 ตัวแล้ว นี่ มีเปล่ามีเปล่าเนี่ยมีเปล่ากระต่าย 3 ตัว คนดูมีเปล่ามีเปล่าคนดู เอ้ยไม่ใช่3ดิ4ตัว นี่โชว์โชว์โชว์หน่อยนี่โชว์เลย มีเปล่ามีเปล่าเนี่ยมีเปล่าฮ่าฮ่าฮ่ามีเปล่ามีเปล่า ก็มี4ตัวคนดูมีเปล่าอุ้ยอุ้ยนี่นี่อวดเลยอวดเลยนี่นี่มีเปล่ามีเปล่าอุ้ยมีเปล่าคนดูมีเปล่าคนดูไม่มีหรอกคนดูเกลือกันนะก็เนี่ยมีเปล่ามีเปล่าเนี่ยนี่โชว์ไม่หยุดเลยอ่ะนี่มีเปล่าเธอน้องๆมีเปล่าน้องๆฮ่าโอเคเลิกกวนตีนดีกว่าไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วคนดูบ๊ายบายจุ๊บๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ